สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องบ่าวภู พารวยเช่นเดิมนะครับ สำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นไม่สนับสนุนการเล่นพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ สำหรับแนวทางฮานอยพิเศษวันนี้นะครับ ก็จะมีเลขในตารางนะครับมี7มี8มี4 9 2กับ5นะครับ เลขเด่นของฮานอยพิเศษวันนี้แอดก็จะให้อยู่ที่4กับ9นะครับ เลขเด่นของฮานอยพิเศษก็จะมีเด่น 4รอง9นะครับ เด่น4รอง9ตัวเจาะก็จะมี47 48 42 45 49แอดจะกลับหัวให้นะครับ46 87 89นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของฮานอยพิเศษนะครับ สำหรับฮานอยปกตินะครับ แอดก็จะให้อยู่ที่ เด่น3นะครับ เด่น3รอง5นะ เด่น3นะครับเด่น3รอง5นะครับ เด่น3รอง5ก็จะมีตัวเจาะอยู่ที่32 54 52 58ตัวกันนะครับ ตัวกันก็จะเป็นเลขเบิ้ลนะครับ33กับ55เป็นแค่แนวทางนะครับมีเข้ามีหลุด สำหรับวันนี้ทางช่องของแอดภูก็จะมีแนวทางมาฝากเพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝาก กดติดตามกดไลค์ให้ทางแอดด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม